ทักทายพี่น้องปองไปมาพบกับสองสาวครูบ้านนาคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เจ้าของหนองบ่อยู่ เจ้าของหนองบ่อยู่
จะมา
พวกเฮา
ปลดใหม่ก่อน
สามอ้ายน้อง สามอ้ายน้อง เฮามาเอามอง เออ บ่แม่น มาเอาปลา ปลาได้หลายพี่น้องเอ้ย ถ้าที่เห็นเนาะ เฮาก็เกือ มาเบิ่ง ลุ้นเบิ่งก่อน เบิ่ง สาวครูสิพาไปเบิ่งปลา อันนี้ได้เพิ่นหดเฟือง หลายแท้หลายกว่าไอ้ดีหัวกับกำเนาะ บัดนาเฮาคือบ่เป็นแนวนี้วะ เมื่อเจ้าของนาบ่อยู่เฮาก็ ไม่ ตามอำเภอใจได้เนาะ มักตัวน้อยตัวใหญ่เอาเลยว่าซั่น นี่ ปลาหลายอีหลี เบิ่งกวดปลาทำอิฐ วิธีเอาปลาเนาะ เฮาก็เกลือห้ำมันก่อน
จะได้ จะได้ จะไป จะได้
พวกเฮากับ FC เฮาก็มานั่งถ่า เฮาก็มานั่งถ่านี่ พร้อมด้วยหลานๆ พี่น้อง เฮาก็มานั่งถ่า ว้าว น้องชายกับอ้ายเนาะพี่น้อง ลงเอาปลา พวกเฮา FC เทิงๆ เป็นกำลังใจ
มีไม้บ่ในหลุม
วิธีหว่านแหพี่น้อง
คือบ่จัก
<laughs> ย่านแต่บ่พึงว่าซั่น เอาลองเบิ่ง คะแนนบ่พึงให้มันได้ปลา
บ่ได้ปลาถือมากอก นี่แม่ มุดดำ
ว้าว
ลงได้
นี่
บ้าขอมเด้อ
เลิกเติบอยู่
บ่แห้งดอก น้ำลายเพิ่น
แกยัง
บ่หลายปานใดเพียงแอว
แกยังลง
หรือว่าทางนั้นมัน
มันก็สิมีมองเลิก
น้องรถจุกเนาะ น้องรถจุกมันก็สิเลิกแน่
มันบ่มีอัน
มาพี่น้อง พี่น้อง
ใหญ่
มาอยู่เบื้อง
ได้ ได้อยู่ ได้อยู่
กวาดนี้ดีกว่า
เออ หักบ่หลายตู้ปานใด
คือบักหลายหนึ่งโอ้ย ทันมันน่ะ
เอามันอยู่ มันอยู่ซ้ำนี่กะ มันอยู่ โอ้ย
โอ้ย
ตัวใดตัวน้อย เฮาก็สิบ่เอา เฮาปลาแบบใหญ่ เฮาเอาแต่ตัวพอดี
เอาลงบ่
กวดแน่ข้าวเดียวนี่ บาดทำอีกพี่น้อง ต่างแน่
บาทที่สอง โอ้ บาทที่อีก
วันที่ 14 กุมภา นี่ เอาแยงกวดลองเบิ่ง หลังจากที่ว่าอัน มันอยู่เมื่อกี้นี้ โอ้ ตรงไหนลอยน้ำว่าซั่น
ไอ FC เบิ่งแน่ อันตัวน้อยๆ ในห้องแม่
สัมทามมาคู่มา สัมทาม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ลุ้นอีก ว้าว
เกลือแห้งแล้ว
<laughs> บ่มาเด้อหำ ได้โตหนึ่งพี่น้องเอ้ย บาด <coughs> ลองพี่น้องลองนี่ <laughs> สงสัยบ่หมานเด้อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนทิศทางก่อนพี่น้อง เทื่อหมาน พี่น้อง ปลาหั้นหลายอยู่ หากบ่ถืก หากบ่ถืกปลา หากบ่ถืกหยังเกาะ แหเฮา เปลี่ยนแผนพี่น้อง หลังจากที่ว่าเอาขึ้นมาหลายเทื่อแล้วบ่หมาน เปลี่ยนงมเบิ่งบัดนี้ แต่น้ำก็เลิกอยู่เนาะ เพียงคอ
ขวดไม้บ่นั้นก็ขึ้นนะ
ใช้วิธีงม นี่ เบิ่งพี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ พี่น้อง <laughs> ตัวน้อยๆ พี่น้อง ใช้วิธีการใหม่ หลังจากที่ว่าหว่านหลายเทื่อแหละ <laughs> ยังทันได้ฮับผล เพราะว่าปลาเฮายังบ่พอกิน เฮาก็เลยทำการไล่บัดนี้
โอ้ย มันเปื้อน บ่ได้แตก บ่ได้หักเลย
เมื่อเปลี่ยนแผนพี่น้อง ลองเบิ่ง เปลี่ยนแผนสามเทื่อแล้วมื้อนี้ เฮาก็ยืนไกลๆ เป็นกำลังใจ เฮามีลิงมานำ ก็สิประมาณนี้แหละ <laughs> ตัวป่วน แน่มาแน่ นี่ ได้ อุ้ย อุ้ย เพื่อถ่าเวลาในการหาปลาพี่น้อง สาวครูมาเก็บเผ็ดมากิน เจ้าของบ่อยู่เก็บโลด นี่ เมื่อเจ้าของสวนบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บบักเผ็ดอัน สไตล์แบบว่า ตามใจ ตามใจผู้มาเลย ทั้งเอาปลาทั้งเก็บบักเผ็ดมากิน แต่ว่าบ่แม่นสวนผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อ สวนนาเฮาเอง นี่ บักเผ็ดนี่กินได้ <laughs> สุกดิบปนกันพี่น้อง เมื่อเจ้าของบ่อยู่ เฮาก็สิเอาประมาณนี้แหละพี่น้อง ถุงยางหนึ่ง ไป ไปเบิ่งปลาบัดนี้ <laughs> ລຸ້ນ ລຸ້ນ ລຸ້ນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍປານໃດບາດນີ້ມາ. ນີ້ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ຫຼາຍຢູ່.
ເປື້ອນໝົດອັນນີ້ ຂີ້ຕົມນີ້ ນີ້ຂີ້ຕົມ.
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ໝານຢູ່. ນີ້ ມາພີ່ນ້ອງ ຍັງຫົວບໍ່ຜຶງຫຳເວີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ວ້າວ ນີ້ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ໝານອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ເຕີບຢູ່. ໝານຢູ່ ໝານຢູ່. ອັນສາວຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ ສຸດຍອດເລີຍວ່າຊັ້ນ. ໃຈເອີຍ ມີໃສ່ລ້າງຖ້ວຍບໍ່? ມາຈົບແຕ່ບັດນີ້ ເພິ່ນວ່າລ້າງຖ້ວຍ ເພິ່ນວ່າ. ວ້າ ນີ້ສອງອ້າຍນ້ອງພີ່ນ້ອງ ໝານບໍ່?
ສອງອ້າຍ.
ນີ້ໝານຢູ່ພີ່ນ້ອງ ໝານຢູ່. ດອກງາມຍົກໃໝ່ ເອົ້າ ເອົ້າ ເຫຍລົງເບິດຊະເດີ. ປາໂທ້ ມາຫວ່ານໝາດສຸດທ້າຍບາດນີ້ ເຕັມມານະ. ໂອ້ຍ ໄດ້ຢູ່ 4 ໂລພຸ້ນບໍ່ຈັກ. ໄປເຮົາ 4 ໂລ 5 ໂລພຸ້ນບໍ່ຈັກ 4 ໂລເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ໄປ ເມືອເຮົາບາດນີ້ ແລ້ວພວກເຮົາກໍເດີນທາງກັບບາດນີ້ ໄປເຮົາ. ນີ້ ແລ້ວກໍເຮົາກໍເດີນທາງກັບ. ມື້ນີ້ເຮົາເດີນທາງອັນ <coughs> ຄວາມຈິງໃກ້ໆໜຶ່ງດອກ. ຖ້າໃຜຈື່ໄດ້ ນາທົ່ງນີ້ແມ່ນນາທີ່ສາວຄູເຄີຍຖ່າຍຄລິບເກັບໝາກເຜັດຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ໝາກເຜັດ ໄປເຮົາບາດນີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບຜູ້ທີ່ຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວຄູນີ້. ວ້າຍ ລາໄປກ່ອນເດີ.